ชอบบันไดนี่มากเลยครับ ตอนนี้นั่งอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงนะครับ สองวันนี้ เราได้เจอ สัตว์เยอะมากตั้งแต่เราเริ่มลงเรือมา ตรงคลองสวนก็เจอกระทิงเลยครับ แบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับเตรียมตัวไม่ทันเลย เป็นการเจอที่เร็วแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ แล้วก็มีความสุขมากครับ เมื่อวานนี้ก็ได้เห็นกระทิงข้ามน้ำ ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่เห็นตั้งแต่เขาเริ่มลงแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นมา เป็นกระทิงตัวผู้นะครับจะเป็นจ่าฝูงว่ายน้ำไปหากลุ่ม กระทิงตัวเมียแล้วก็ลูกๆ ส่วน นกก็พบนกเงือกไปสามชนิดแล้วครับ มีนกโขกนกแก๊กนกเงือกกามช้าง แล้วก็บรรยากาศ ที่เลือกมาครั้งนี้เพราะว่า ด้านทิศเหนือภาคเหนือหรือว่ากรุงเทพมันหนาวพัทลุงฝนตกก็เลยนึกในใจว่า น่าจะที่คลองแสงเนี่ยน่าจะมีหมอกครับ แล้วก็บรรยากาศก็ไม่ผิดหวังครับ วันนี้เดี๋ยวไปลุยกันต่อ แล้วก็จะเจออะไรบ้างก็ ไม่รู้เลยแต่ว่า คลองแสงไม่เคยเปลี่ยนเลยครับจะเปลี่ยน ไปก็แค่ ต้นไม้ตายนะครับต้นไม้ยืนต้นตายมันก็หายไปตามกาลเวลา เดี๋ยววันนี้เราออกไป ค้นหา ไปเรียนรู้ ธรรมชาติที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองแสงกัน อีก หนึ่งวันเต็มๆครับในพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยกลับ อือหือสวย